มาดูรถครอบครัวกันครับ รอบนี้มี 3 คันเท่านั้นนะครับ พอดีว่ามีเวลาหาน้อย แล้วก็รถค่อนข้างหายากครับรอบนี้ มาดู Honda CRV Generation ที่ 2 ครับ เป็น 2.0 ปี 2002 นะครับ คันนี้เป็นตัวท็อป รถบ้านสภาพป้ายแดงมือเดียว เกียร์อัตโนมัติ ไม่เคยติดแก๊ส ไม่เคยเฉี่ยวชน สวยๆ พร้อมใช้งาน เบาะ3แถวอุปกรณ์ทุกอย่างใช้งานได้หมด เล่มเอกสารพร้อมโอน เจ้าของระบุไว้นะครับว่าไม่ให้ทะเบียนต้องรอทะเบียนใหม่วันอังคารครับ ก็ลองไปคุยกันดูนะครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 89,000 บาทครับ รถอยู่บางกรวยนนทบุรี ท่านไหนสนใจมองหารุ่นนี้ไว้ใช้งานอยู่ ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นเลยครับ ไปดูรถตัวจริงหลังจากที่ขอวิดีโอคอลดูแล้วนะครับ ตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อย ค่อยทำสัญญาโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ ต่อรองราคาก็ที่หน้ารถนั่นแหละครับ รถอยู่บางกรวยนนทบุรีครับ สนใจอยู่ใกล้ก็แวะไปดูรถกันครับ ส่วนท่านที่ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับมาดู Lexus RX 300 กันครับ คันนี้เป็นรถปี 2002 ครับ เครื่องยนต์ 6 สูบ 3,000 ซีซี เกียร์อัตโนมัติ หน้าเดิมหลังเดิม ไม่มีชนหนัก เครื่องดีมาก ไม่เคยติดแก๊ส เกียร์เปลี่ยนนิ่ม ช่วงล่างดีแน่นๆ ภายในสวย เบาะหนังปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับ แอร์เย็น มีแอร์ 2 ตอนพวงมาลัยแอร์แบ็กเบรก ABS สีมีต้องเก็บบ้างบางจุดนะครับ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้น ก็ลองสอบถามจากเจ้าของดูว่ามีจุดไหนจะต้องเก็บบ้าง แล้วก็ไปดูรถตัวจริงกันนะครับ ไปตรวจสอบรถให้ดีๆครับ ขายตามสภาพทดลองขับได้ต่อรองได้ครับ เจ้าของระบุไว้อย่างนั้น ก็ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นแล้วก็ไปดูรถตัวจริงกันครับ อย่าลืมนะครับโอนเงินซื้อขายจ่ายตังกันที่หน้ารถเท่านั้นจะปลอดภัยที่สุดครับ ไปทดลองขับดูกันจะดีที่สุดเลยครับ คันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 119,000 บาทครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติม ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในคลิปเลยนะครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้นครับ มาดู Mitsubishi Space Wagon กันครับ คันนี้เป็นรถปี 1995 ครับ เป็นรถ 7 ที่นั่ง เกียร์ออโต้ รถเดิมไม่เคยแก๊ส ขับได้ปกติที่นั่งครบ 3 แถว แอร์เย็น สีตามสภาพการใช้งาน เล่มเอกสารครบ ภาษีปี 69 ครับ ทะเบียนเจ้าของขอสลับออกนะครับ ไม่ได้ให้ครับ ราคาเจ้าของเปิดไว้ที่ 59,000 บาท ก็ลองไปต่อรองกันดูที่หน้ารถกันดูครับ ก่อนอื่นก็ขอแนะนำให้ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ ดูสภาพทั่วๆไปของรถแล้วก็ขอดูเล่มครับ ดูรายละเอียดในเล่มให้ครบถ้วน แล้วตัดสินใจไปดูรถกันอีกทีหนึ่งครับ รถอยู่กรุงเทพมหานครครับท่านไหนสนใจไปดูรถตัวจริง ไปตรวจสอบรถตัวจริงและเอกสารตัวจริง ต่อรองราคากันที่หน้ารถทำสัญญาโอนเงินซื้อขายกันที่หน้ารถกันนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมติดต่อเจ้าของครับ ผมหาไม้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในคลิปนะครับ ช่วงบอกทริค หลายต่อหลายครั้งผมมีพูดว่าเราควรจะต้องทดลองทดสอบขับรถคันที่เราสนใจก่อนที่จะตัดสินใจซื้อรถคันนั้นนะครับทำไมครับ อันดับแรกก็คือแสดงว่าเราอยู่ในสถานะที่เห็นรถตัวจริงแล้ว นั่นก็คือเปอร์เซ็นต์ของการถูกมิจฉาชีพหลอกลวงผ่านรูปภาพผ่านออนไลน์มันจบไปแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญสำหรับการทดสอบการขับรถก็คือเพื่อให้เราได้รับรู้ว่าสภาพการใช้งานของรถคันนั้นดีจริงหรือไม่หรือเป็นยังไง เพราะถ้าไม่งั้นแล้วเนี่ยบางครั้ง แล้วก็หลายๆกรณีที่เกิดขึ้นจากการซื้อรถมือสองซึ่งมันไม่ใช่รถใหม่นะครับรถมือสองเนี่ยมีเรื่องของการที่ต้องไป service หลังจากที่เราซื้อรถไปแล้วแน่ๆครับ จะมากจะน้อยหรืออาจจะมองข้ามยังไม่จำเป็นต้องทำนั่นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับแต่อย่างที่บอกครับ หลายๆครั้งหลายๆเคสมันมีเรื่องว่าเราซื้อรถไปในราคาที่ดูค่อนข้างต่ำ แต่พอต้องไป service ไปรวมกับค่า service ที่เราจะต้องทำราคามันยังสูงกว่ารถที่ราคา เราเคยเห็นว่าโอ้ยมันแพงกว่ารถคันนี้นะ แต่นั่นคือเขาสวิตน้อยมาก รวมเบ็ดเสร็จสละตะแล้วเขายังถูกกว่าด้วยซ้ำก็มีนะครับ เพราะว่าเราไม่รู้ว่ารถคันนั้นมีสภาพจริงๆเป็นยังไง ถ้าหากว่าเราไม่ไปทดลองขับ ไม่ไปตรวจสอบส่วนต่างๆของรถนะครับ การทดลองขับเป็นสิ่งที่จะทำให้เรารู้หลายอย่างเกี่ยวกับรถคันนั้นครับ มันเริ่มจากตั้งแต่การสตาร์ทเครื่องยนต์เลยครับ เราจะสามารถดูได้เลยครับว่า รถมันสตาร์ทติดง่ายไหม ผิดปกติไหม หรือมีเสียงผิดปกติอะไรไหมตอนสตาร์ท สิ่งที่เราจะได้สัมผัสถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเสียงรถยนต์ครับ เสียงรถยนต์มีเสียงแปลกๆหรือไม่ ดังผิดปกติจนเกินไปหรือไม่นะครับ แล้วถ้าเราได้ขับเราก็จะยิ่งได้ยินเสียงมันชัดเจนขึ้น เพราะว่าการที่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ หรือแม้กระทั่งระบบช่วงล่างที่เข้ามาในห้องโดยสาร ที่มีเสียงผิดปกติหรือดังจนเกินไป มันจะทำให้เรารับรู้ข้อมูลได้ครับ ถัดมาเป็นเรื่องของการตอบสนองของพวงมาลัย เวลาเราขับรถเราจะรู้ได้ทันทีเลยครับว่า รถมีอาการของพวงมาลัยหนักเบาสั่นผิดปกติหรือไม่ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของเบรกครับ ระบบเบรกทำงานดีหรือไม่ พอเบรกมีเสียงผิดปกติหรือไม่ นี่เราก็จะรับรู้ได้ทันทีครับเมื่อเราขับรถ ถัดมาถ้าหากว่าเราวิ่งรถในอัตราความเร็วที่สูงเกินกว่า 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราจะสามารถรับรู้เรื่องระบบเกียร์ครบทุกเกียร์ พร้อมกับระบบส่งกำลังของเกียร์ ว่าเกียร์เข้าได้ลื่นไหลหรือไม่ มีอาการกระตุกหรือไม่นะครับ แล้วอย่างหนึ่งอย่าลืมกันละครับ ทดลองถอยรถดูด้วยนะครับ เพราะรถบางคันเกียร์ถอยเข้าไม่ได้ก็มีนะครับ ผมเคยเจอเคสของคนที่ไปซื้อรถมาแล้วมาบ่นให้ฟังว่า ลืมลอง ถอยรถ พอกลับมารถเข้าเกียร์ถอยไม่ได้ อันนี้นี่งานใหญ่เลยนะครับ ก็อย่าลืมกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญที่ผมเคยพูดอยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกันครับ ก็คือการได้ทดลองขับในสภาพที่ มีความหลากหลายนะครับ ก็คือสภาพถนนเรียบๆดูว่า ความนุ่มนวลช่วงล่างเป็นยังไงอะไรพวกนี้ครับ นอกเหนือจากนั้นก็คือถนนที่ขรุขระ ถ้าเราไปวิ่งถนนที่ขรุขระเราจะรู้เรื่องของช่วงล่างได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ก็ลองไปขึ้นหลังเต่าอะไรดูบ้างครับ นั่นก็จะทำให้เรารู้เหมือนกันครับเพราะรถบางคันเวลาขึ้นหลังเต่าแล้วจะมีเสียงดังเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นั่นคืองานที่เราจะต้องไปเก็บนะครับ มันก็อาจจะเกิดประเด็นว่ารถราคาถูกมาบวกกับต้นทุน service มันคือต้นทุนของรถทั้งหมด ซึ่งมันจะสูงกว่ารถที่เราจะซื้อคันอื่น อยู่ในสภาพดีๆ service น้อยๆหรืออาจจะไม่ต้อง service เลยนะครับ อันนี้ต้องบริหารจัดการและทำให้เป็นครับ มันก็เลยมีข้อหนึ่งที่มาเกี่ยวข้องก็คือ คนที่ไปช่วยดูรถครับ ก็ลองดูครับว่าถ้ามีจะเป็นการดียิ่งขึ้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยครับ